ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่สอบถามกันเข้ามาว่าที่ร้าน Gear Garage ของเรามีในส่วนของตัวแม่แรงยกรถยนต์ไหมอ่ะวันนี้จะขอนำเสนอในส่วนของตัว Professional Heavy Duty Floor Jack 3.5 ตันนะครับของ Blue-point รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวที่ใช้งานหนักได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ในส่วนของตัว สำหรับในส่วนของการยกรถ รถเก๋งเนาะรถกระบะ แล้วก็รวมถึง รถ service ทั่วๆไปนะครับผมนะสำหรับรุ่นนี้ก็คือตัว body ก็คือเป็น เหล็กทั้งตัวนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อหน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเหล็กด้วยนะครับผม ตรงนี้ นะครับผมล้อค่อนข้างใหญ่นะครับผมแล้วก็ตัวแป้นที่ให้มาก็ส่วนเป็นในส่วนของตัวยาง นะครับเพื่อรองรับ protect ในส่วนของการยกเวลาเราขึ้นในส่วนของตัวคัสซีรถนะครับผมเพื่อไม่ให้เกิดรอยหรือว่าเกิดการยุบตัวนะฮะแล้วก็รุ่นนี้นะครับจะมีความพิเศษก็คือเป็นตัว double pump นะครับผมหรือว่าเราเรียกกันก็คือเป็นกระบอกโช้คเป็นแบบ2 step ยังสามารถใช้งานได้ค่อนข้างดี แล้วก็ในการโยกนะครับถือว่าเร็วนะครับผมนะสามารถรับ load น้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะครับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่ก็ลองแวะเข้ามาดูสินค้าได้นะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ